สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา พูดถึง ใช้คลื่นพลังงานบวกเพื่อดึงดูดพลังงานสุขนะคะ จากหนังสือเล่มนี้ซึ่งคิดว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากที่จะแนะนำคำพูดอารมณ์และการกระทำของคุณ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ในทันทีนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะ ครอบคลุมไปทั้งหมดเลยเกี่ยวกับการรักตัวเอง กฎของ แรงสั่นสะเทือนนะคะ แล้วก็กฎของจักรวาลอะไรเงี้ยพักผ่อนบ้างหรือว่า สิ่งที่เราเจอมาในชีวิตประจำวันนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆ มีหลายหัวข้อมากๆเลย แล้วก็ วันนี้นะคะเราจะพูดเกี่ยวกับ กฎแรงสั่นสะเทือนนะคะ จักรวาลตอบรับต่อสิ่งสั่นสะเทือนของคุณ โดยจะย้อนพลังงานใดๆก็ตามที่ปล่อยออกมา คืนสู่ในตัวคุณ เหมือนกับว่าการที่เรา ทำหรือแสดงอะไรออกไป มันก็จะกลับมาหาตัวเรา นั่นก็คือกฎของการกระทำนะคะ นอกเหนือจากกฎแห่งแรงดึงดูดแล้วก็ยังมีกฎแรงสั่นสะเทือนด้วย เพื่อการมีชีวิตที่ดีกว่า เมื่อคุณเรียนรู้และนำไอเดียของกฎนี้ไปใช้ชีวิตจะเปลี่ยน อาจไม่ถึงกับขั้นหลีกเลี่ยงความลำบาก ทั้งหมดได้ แต่จะรู้วิธีค้นหาและควบคุม ตามหลักของกฎแรงสั่นสะเทือนแล้ว ถ้าอยากได้ความรู้สึกดีเราก็ต้องสร้างความรู้สึกดี เมื่อเป็นได้ทั้งตัวส่งและตัวรับความถี่ แรงสั่นสะเทือนที่ส่งออกไปจะดึงดูดสิ่งที่สั่นสะเทือนความถี่ เดียวกับเราเสมอ หมายความว่าความรู้สึกต่างๆที่เราส่งออกไปแก่จักรวาลจะย้อนกลับมาผ่านแรงสั่นสะเทือนที่เข้ากัน ดังนั้นหาก คุณส่งความรู้สึกเบิกบาน คุณก็จะได้รับสิ่งนั้นๆนะคะ แต่ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยก็คือ คุณคิดว่าจะรู้สึกดีได้ก็เฉพาะตอนที่ได้สิ่งที่ต้องการ แต่จริงๆแล้วคุณสามารถรู้สึกดีได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ก็คือเราสามารถมีความสุขได้เลย โดยที่ไม่ต้องรออะไร เราสามารถ ไปไหนคนเดียวได้ โดยที่เรารู้สึกไม่เหงาหรือโดดเดี่ยวนะคะ เป็นการรักตัวเองแบบหนึ่งนะทุกคน หรือการเลือกกินอาหารที่ดีมากกว่าที่จะกินอาหารแบบ เพื่อที่จะประหยัดตังค์อะ กินอะไรก็ได้อย่างเงี้ยที่แบบไม่ได้ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ แล้วสุดท้ายการรักตัวเองและการเพิ่มระดับแรงสั่นสะเทือนจะเกิดขึ้นพร้อมกัน เมื่อพยายามเพิ่มแรงสั่นสะเทือน คุณก็ได้แสดงให้ตัวเองเห็นถึงความรักและความใส่ใจที่ สมควรจะได้ คุณจะรู้สึกดีและดึงดูดสิ่งที่ดี แถมยังทำให้สิ่งที่ดีกว่าเกิดขึ้นอีกมากมาย ด้วยการทำสิ่งดีๆและเปลี่ยนกรอบความคิด เมื่อรู้จักการรักตัวเอง คุณจะใช้ชีวิตอย่าง ที่รัก ก็คือถ้าเรารู้สึกว่าเรารักตัวเองมากพอ เราจะรู้สึกว่าเราจะส่งคลื่นพลังงานดีๆให้คนอื่นได้ โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกว่าอยากให้คนนั้นแสดงกับเรายังไง เพราะว่าเราอาจจะคิดดีจากความรู้สึกเราอย่างเงี้ยส่งแล้วก็ถ่ายทอดออกไปนะคะ เราสร้างความรู้สึกอย่างไรก็ย้อนกลับมาอย่างนั้น ผ่านประสบการณ์ต่างๆของเรา อย่างเช่น หลายๆคนอาจจะเจอสังคมหรือว่าเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็ตามแต่นะคะ ที่กำลังเป็นทุกข์ใจอยู่ ไม่ว่าจะด้วยนิสัยใจคอหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ การที่เรารู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ให้เรารู้ก่อนว่าโกรธมีความสุข ให้เราแก้ที่ตัวเราก่อน ก่อนที่จะไปแก้ที่คนอื่นนะคะ <laughs> หัวข้อนี้นะคะ ก็คือดีมาก ให้ความรู้สึกดีปกป้องคุณ คนมองโลกในแง่ลบเป็นภูมิแพ้ต่อการมองโลกในแง่บวก ขอให้มองโลกในแง่บวก จนพวกเขาไม่กล้าอยู่ใกล้คุณ เป็นอะไรที่ดีมาก ต่อให้จะอยู่ท่ามกลางเนกาทีฟแค่ไหนนะคะ ถ้าตัวเราคิดบวก มันจะเจอสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าทัศนคตินะคะ การใช้ชีวิตประจำวันเรา มันเป็นอะไรที่ positive ใช่ไหม แล้วถ้าเราไปอยู่ท่ามกลาง negative ตัวเราก็ยังเป็น positive อยู่ ซึ่งไม่มีอะไรกระทบจิตใจเราได้ หรือว่าความรู้สึกเราได้ อะไรอย่างเงี้ย หลังจากมุ่งมั่นว่าจะใช้ชีวิตแบบมองโลกในแง่ดีกว่าเดิม ผมก็เลิกนิสัยแย่ๆ และพยายามมองโลกในแง่บวกให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็เริ่มสังเกตว่าบางคนที่คบด้วยชอบนิสัยเดิมมากกว่า พวกเขาอยากให้ผมบ่น ขี้โมโห และชอบตัดสิน อันนี้คือนิสัยเก่า แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเงี้ย เก็ตไหม ราวกับว่าทัศนคติผมเป็นบวกเกินไปสำหรับพวกเขา บางคนตราหน้าผมว่าเสแสร้ง เข้าใจได้นะ เพราะผมเปลี่ยนจากคนขี้บ่นเป็นคนที่พยายามมองให้เห็นข้อดีในสิ่งต่างๆ พาตัวเองไปสู่ความถี่ทางอารมณ์ที่แตกต่างจากพวกเขา ยิ่งคุณมีสภาวะทางอารมณ์ต่างจากคนอื่นเท่าใด คุณก็ยิ่งดูไม่จริงใจสำหรับพวกเขา อันนี้จริงมาก เมื่อเราพยายามเปลี่ยนอะไรในตัวเราสักหนึ่งอย่างนะคะ ก็จะมีคนติหรือว่าไม่ชอบเป็นเรื่องธรรมดานะทุกคน เป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรานะคะ บางทีก็เป็นตัวบ่งชี้ที่ดีว่าคุณควรอยู่ห่างจากคนแบบไหน อันนี้จริงๆนะ บางทีเราต้องสังเกต ผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเราว่า ถ้าเราเป็น positive ใช่ไหมคะ แล้วเราไปอยู่ท่ามกลางที่ negative มากๆอ่ะ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ เพราะว่าเราอาจจะคิดบวกเกินไปหรือว่า คนรอบตัวรู้สึกว่าเราเสแสร้งอะไรเงี้ย โดยที่จริงแล้วอ่ะเราแค่อยากจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นใช่ไหมคะ ซึ่งไม่ต้องสนใจ เราก็ทำหน้าที่ของเราไป เปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ โดยไม่ต้องแคร์อะไรเลย แคร์ที่ตัวเรารักตัวเองให้เป็นก่อน และเราจะส่งพลังงานดีๆให้คนอื่นได้นะคะ ก็จะบอกก่อนว่าไม่ได้ใช้วิธีนี้ได้กับทุกคนนะ การมองโลกในแง่บวกเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้กับคนที่มองแบบโลก negative มากๆ หรือคนที่ toxic มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง เขาเรียกว่า ใช้อารมณ์เหตุผลกับคนที่เหมาะกับอารมณ์และเหตุผลนั้นๆนะคะ หรือว่าปัญหานั้นๆ หรือว่าบุคคลนั้นๆนะ ถ้าได้รับเชิญไปร่วมงานวันเกิดแล้วรู้สึกว่า คนที่ชอบทำร้ายจิตใจเราด้วยคำพูด จะมาร่วมงานด้วยคุณคงหลีกเลี่ยงเพื่อรักษาความสงบสุขภายใน เพราะรู้ว่าการปรากฏตัวของคุณจะทำให้เกิดปัญหา แต่ก็มีสถานการณ์ที่เป็นพิษที่คล้ายคลึงกันที่อยากจะหลีกเลี่ยง กรณีที่พบบ่อยที่สุดก็คือ ที่ทำงานของคุณเองอาจจะมีคนที่ทำให้ชีวิตของเราย่ำแย่ แต่คุณจะอยู่บ้านตลอดไปก็ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องเลี้ยงชีวิตตัวเอง เราต้องเลี้ยงชีวิตอีกหลายชีวิตที่เรารอเราอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะดาวหรือว่าไม่ไปทำงานเลย ไม่ชอบสังคมนี้แล้วก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆไม่ได้ เพราะว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนพฤติกรรมของคนได้นะคะ ที่ทำได้ก็คือเราต้องจัดการอารมณ์ตัวเองนะคะ การออกจากงานที่ไม่ได้สร้างความพึงพอใจ นับเป็นเรื่องราวที่ท้าทายและส่วนใหญ่ข้อจำกัดทางการเงินก็ป้องกันไม่ให้คุณพูดว่าพอกันที และต้องยอมรับสภาพ พวกเราต่างโหยหาความมั่นคงและความสบาย และเข้าสู่ความไม่รู้ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่ก็ไม่อาจแน่ใจว่าความมั่นคงจากการงาน คุณไม่มีอำนาจควบคุมเงินเดือน ขึ้นเงินเดือนเลื่อนตำแหน่ง หรือสิ่งอื่นใดในตัวเองเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ยังคงทำงานต่อไป ก็คือเหมือนกับว่าเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองอะ เมื่อตระหนักว่าตัวเองสมควรได้รับสิ่งที่ดีกว่า สถานการณ์ที่เป็นพิษที่ติดอยู่นี้ขอให้กล้าพอที่จะเดินออกมา ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบร้อนในที่นี้คือ ไม่จำเป็นต้องลาออกเลย คืออาจจะเก็บเงินก่อน อาจจะแบบมีเงินสำรองสัก6เดือนอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน ไม่ต้องรีบร้อน แต่ถ้ายิ่งอยู่ในสภาพที่เป็นพิษนานเท่าไหร่ คุณก็เหมือนอยู่กับสิ่งที่แบบทำลายชีวิตคุณไปเรื่อยๆ ทัศนคติก็อาจจะเป็น เนกาทีฟ มากขึ้นนี้ การที่คนอื่นจะมีอคติกับเรานั้นเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ตราบใดที่เรายังสัมผัสและมีปฏิสัมพันธ์กับโลกใบนี้อย่างต่อเนื่อง เราก็ผูกมัดตัวเองให้ต้องเผชิญกับคนที่มีแรงสั่นสะเทือนต่ำ และการกระทำกับเราอย่างไม่ไยดี การทำลายคนอื่นเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดของตัวเองก็เหมือนกับคนที่โกรธและพยายามระบายอารมณ์กับกำแพงนะคะ ถ้าเรามี emotion ที่แบบเยอะแบบอารมณ์เสียหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เรารู้ว่าโอเคตอนนี้ฉันอารมณ์เสียกับเรื่องนี้ ให้เราอยู่กับตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะไประเบิดใส่ใคร ให้เราอยู่กับตัวเองก่อน ให้คิดว่าการกระทำหรือตัวตนเราเนี่ยดีมากพอแล้วหรือยัง ก่อนที่เราจะไปตัดสินใครหรือว่าพูดจาไม่ดีกับใครนะคะ เพราะว่าถ้าตัวเราเนี่ยไม่ชอบที่คนอื่นปฏิบัติกับเราไม่ดี เราก็อย่าไปทำอย่างนั้นกับใครนะ บทนี้นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการยอมรับตัวเอง คุณไม่ได้สำคัญกับคนอื่นตลอดเวลา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องให้ความสำคัญกับตัวเอง เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างเป็นสุข ดูแลตัวเอง คุยเรื่องบวก และเป็นที่พึ่งให้ตัวเอง ความต้องการของคุณทั้งนั้นที่สำคัญ จงเริ่มทำตามความต้องการของคุณด้วยตัวเอง อย่าหวังพึ่งคนอื่น อย่างที่บอกเลยค่ะ การรักตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ไม่ใช่แบบว่า เอ้ย ตื่นมาวันนี้ฉันจะรักตัวเองออกกำลังกาย กินอาหารที่ดี หรือว่าลดน้ำหนักอะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องของวินัย วินัยที่เราอยากจะทำอะไรดีๆเพื่อตัวเอง อย่างเช่น กินอาหารที่ดี ทำอาหารกินเอง หรือการพิถีพิถันในการทำอาหาร เพื่อที่จะรักสุขภาพของเราอะ มันเป็นเรื่องยากนะ อาจจะมีความแบบว่าขี้เกียจไม่อยากทำ ซื้อกินง่ายกว่า อะไรอย่างเงี้ย หรือการออกไปยิม เป็นอะไรที่เสียพลังงาน เพราะว่ารู้สึกเหนื่อย รู้สึกลดน้ำหนักเป็นเรื่องที่ยาก แต่ทำแล้วก็เลิก ทำแล้วก็เลิกอย่างนี้ เรียกว่าไม่มีวินัยนะคะ วินัยก็คือการที่เราใส่ใจสุขภาพของตัวเอง ว่าถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ย เราจะเจอกับโรคอะไรบ้าง ปัญหาอะไรบ้าง กับชีวิตเราในภายภาคหน้านะคะ เคยมีคนโพสต์คำถามว่า ขอให้กล่าวถึงทุกสิ่งที่รัก ต้องใช้เวลานานแค่ไหนกว่าคุณจะกล่าวถึงตัวเอง คำถามนี้เป็นการเตือนพวกเราหลายคนที่ไม่ได้สนใจกับการรักตัวเอง ซึ่งผลมาจากปัญหาที่สังคมเคยชินกับการสนใจว่าคนอื่นคิดยังไงกับเรามากกว่าสนใจว่าเราคิดกับตัวเองยังไง การเรียนรู้ที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นให้ดี และทำให้พวกเขาชอบคุณ จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายได้ แต่ยังมีประเด็นที่ลึกซึ้งกว่านั้นที่ต้องพูดถึงก่อนนั่นก็คือ คุณชอบตัวเองในตอนนี้หรือเปล่า เราอาจจะไม่ชอบที่เรานิสัยไม่ดีในบางเรื่อง อาจจะไม่ชอบที่หน้าตารูปร่างอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่จงเรียนรู้ที่จะยอมรับมัน แล้วก็รักที่ตัวเองเป็นตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ เราเรียนรู้ที่จะสนใจว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงกับเรานะคะ แต่เราเลี่ยงที่จะสนใจว่าเรารู้สึกกับตัวเองเนี่ยยังไง จึงเกิดสังคมที่พยายามสร้างความประทับใจ เพื่อให้เป็นที่ชื่นชอบหรือเป็นที่ยอมรับนะคะ กลัวการเป็นแกะดำอะทุกคน นึกออกไหม แต่เรามักจะจมอยู่กับการที่ทำให้คนอื่นพอใจอยู่ตลอดเวลา เพื่อพิสูจน์ว่าฉันมีคุณค่านะ เราสร้างความกดดันทางการเงินให้ตัวเองด้วยการซื้อสิ่งที่ไม่ได้ต้องการ เพียงเพื่อให้คนอื่นที่แทบไม่ได้สนใจหรือใส่ใจความเป็นอยู่ของเราประทับใจ เราเคยฟังประโยคนี้จากคุณซีเคนะคะ บางคนไม่ได้อยากรวย แต่ต้องการที่จะดูรวย เราไม่ขยายความนะ เพราะว่ารู้สึกว่าประโยคนี้แบบตรงตัวมาก วันนี้นะคะก็ลาไปก่อน เดี๋ยวจะมาสรุปบทที่น่าสนใจอีกใน EP ต่อไปนะคะ สำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้ก็ไปหาซื้อกันได้นะทุกคน นี่นะคะ ชื่อว่าใช้คลื่นพลังบวกดึงดูดพลังสุขนะคะ บาย